Hi everyone อ่า มา วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้เห็นอยู่ในเซเว่นมันมีสองรสนะ แต่วันนี้ขอกินเป็นชีสก่อน คือจะกินเป็นชีสก่อน เพราะว่า อีกอันนึงจะเป็น ไก่แซะมีปลาหมึกข้างใน อ่า แต่ว่า <coughs> อันนี้ขอ ขอเป็นตัวนี้ นี่ ของตราอะไรนะเนี่ย A เหรอ ตรา AA อะไรสักอย่าง เออ ยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อมันนะ นี่คือแบรนด์ของมันนะจ๊ะ ซื้อมาจากเซเว่นแหละ ตอนนี้กำลังชีสบิด ชีสไบ หรือชีสบิดวะ <laughs> กูก็ไม่ได้ คือก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนี้ อืม น่าจะเป็นชีสไบแหละ เป็น cheesy เนี่ยภาษาอังกฤษ cheesy ชีสซี่ไบ น่าจะเป็นคำว่า bite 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 มีทอทหารใช่แล้ว mini bite เป็น mini bite เป็นชีสทำจากวัตถุดิบนำเข้าจากนิวซีแลนด์นะคะ ไส้กรอกมินิค็อกเทลไก่และปลาสอด <laughs> ไก่และปลาสอดไส้ชีสสอด <laughs> ทำไมต้องเว้นยาวด้วยหรือว่าสอดเออ เป็นคน เป็นคนอะไรนะ คนแบก คนแบกชีสนะ นำเข้าจากออสเตรเลีย โอ้ย นิวซีแลนด์จะออสเตรเลียตลอด ชีสนิวซีแลนด์นะจ๊ะ ไส้กรอกซีส ซีสไบด้วย หืม หอมจังเลยอ่ะ ดูดิ อันอ้อเจาะเองอ่ะ อันน้อยๆเองอ่ะ อืม เนี่ยข้างในเป็นชีส ชีสแบบเยิ้มๆเลยนะ ปัง อืม มันเป็นไส้กรอกผสมแบบปลาๆหน่อย อืม เขาบอกด้วยนะ มีปลา มีถั่วเหลือง มีข้าวสาลี แล้วก็มีนม ใครแพ้ห้ามกินนะจ๊ะ เขาก็บอกอยู่ว่าตัดถุงขาด แล้วก็ใช้ ไมโครเวฟสองอุณหภูมิ เขาจะบอกวัตต์ให้อยู่ เฮ้ย อร่อย อร่อย อร่อยนะ มันแบบ มันอ่า มันจิ้มลิ้มดี <laughs> มันจิ้มลิ้มดี ขอดูซอสก็เอามาสองอัน เดี๋ยวนี้เซเว่นให้ซอสน้อยนะ ก็ขออย่างละอันไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นหรอก นี่ เฮ้ย ซอสมะเขือเทศนะ อืม กินไปสองอันแล้ว ดูดกิน <laughs> แก่ทอดมะเขือเทศ อืมชีสแตกในปากเลยอ่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มามีแค่สิบชานเองนะ หนึ่ง สอง มองไม่เห็นน่ะ กินไปสองอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ น่าจะมีมีเก้าสิบ
Honey, I'm home.
Welcome to come
What are you doing?
Sausage mini cocktail น้องป๊อกเลยอ่ะ
YouTuber?
อืม อร่อยมากเลย YouTube
You need plates?
อืม อร่อยมาก กินไปสามอันแล้วใช่ไหม
I thought you were on
นับก่อนเมื่อกี้อันวะ
a, I thought you were on a diet.
สาม สี่
What
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เออ มีแค่สิบอัน สิบอัน ยี่สิบเก้าบาท
what happened to your diet?
กินกับซอสมะเขือเทศไปแล้ว เราลองกินกับซอสพริกดูเออ ซอสพริกมันเจ๋งดีอ่ะ เป็นเหมือนรูปขวดซอส แล้วก็มีรอยฟันอยู่ข้างนี้กับข้างนี้ เวลาเราบีบก็จะบีบอย่างนี้ เออ แล้วทำไมซอสมะเขือเทศไม่ทำเหมือนกันอ่ะ เป็นเหมือนขวดซอสอ่ะ เออ
Diet diet finished?
เออ ดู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  เป็นไง เห็นไหม จะเป็นตรงหัวมัน ใช่ไหมวะ เออ มันจะออกมาตรงหัวมัน บ้านนอกอีกแล้วเรา อันนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจใหม่มั้ง เพราะแต่ก่อนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไอ้ยะ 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 ค่าคนกินค่ะ อืม อร่อย อร่อย มันแบบ มันไม่เชิงไก่ซะทีเดียวมันก็จะมีปลาอะไรเงี้ย สำหรับเด็กๆน่าจะชอบนะ มันมีเนื้อปลาด้วย เด็กๆจะชอบมากเลยแหละ เพราะไก่กับปลา ไก่นี้เด็กๆกินอยู่แล้วแหละปลาเนี่ยจะบางคนก็ไม่กินนะ อืม ข้างในเป็นชีสเด้อ อืม เขาบอกว่ามีเนื้อไก่ มีปลาแพ็กกาเซียดอรี่คือปลาดอรี่แหละ แล้วก็มีชีส แล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็อันบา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 เรียกมากลองไปซื้อมากินดู เฮ้ๆเหลือกี่อัน เหลือห้าอันนะกินหมดนี้ก็น้ำหนักขึ้นไปหลายโลอยู่นะ อืม กินกับซอสพริกมันยังไงยังไงไม่รู้ แต่ ชีสกับซอสมะเขือเทศรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะ คิดว่านะ หรือความชอบส่วนตัวก็ไม่รู้นะ อย่างซอสมะเขือเทศ อืม ดู มากินมากินมากิน เยิ้มเยิ้มเลย ถือว่าผ่านนะ <laughs> ถ้าไม่มีใครเคยดูดอีกแน่ ต้องมีคนเคยทำอยู่แล้ว ดูดซอสเป็นเรื่องปกติ ทำอะไรพี่เลนพี่เลนเป็นเรื่องปกติ เพราะคนเรามีวิธีการกินไม่เหมือนกันจ้ะ ก็ลองไปหาซื้อมาทานดูอร่อย กินคนเดียวได้สิบอัน เพราะแฟนยังไงก็ไม่กินหรอก Tomato ketchup Tomato ketchup อันนี้ก็ chili sauce ซอสพริก ซอสพริกทำไมมันหวานหวานเนาะ หวานหวานเปรี้ยวๆ ประมาณนั้น ลองมา สอง ทำแบบนี้ก็ดีนะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ โอ้ เป็ด <laughs> ค่ะ อืม อร่อยมาก มันสอดไส้ชีส เยิ้มเยิ้ม อันสุดท้ายแล้ว
Fine.
อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว
What about your diet?
<laughs> Later <laughs> ฮ่าฮ่าหายหมดแล้ว หมดแล้ว หาซื้อมากิน ชื่อบาย ชีสไบท์ โอเค ไปแล้ว หมดเกลี้ยง เกลี้ยงตับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ด้วย บ๊ายบาย หาซื้อกินนะที่เซเว่นมี โอเค บ๊ายบาย